Toyota Vios 2025 กลับมาอีกครั้งพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึง กับการดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่เหนือระดับและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ นี่คือซีดานแห่งปีที่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่เป็นการยกระดับรถยนต์ให้ก้าวสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริงสำหรับแฟนๆโตโยต้าและผู้ที่มองหารถยนต์คันแรก หรือคนที่ต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่ Toyota Vios 2025 คือคำตอบที่ควรถูกจับตามอง เริ่มจากการออกแบบภายนอก Toyota Vios 2025 มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวหรูหราและทันสมัยยิ่งกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมเส้นสายของตัวรถที่ดูสปอร์ตและพลิ้วไหว กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดันและมีมิติมากขึ้น กันชนหน้าหลังเน้นความสปอร์ตเสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 หรือ 17 นิ้วตามแต่ละรุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย และยังเพิ่มสีพิเศษที่ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความหรูหราและทันสมัย วัสดุภายในถูกเลือกใช้อย่างประณีต เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทั้งหนังสังเคราะห์และผ้าในบางรุ่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบแอร์อัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังถูกใส่เข้ามาในรุ่นท็อป ตอบโจทย์ทั้งคนขับและผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในเรื่องของขุมพลัง Toyota Vios 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่แบบ Dual VVTi ขนาด 1.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 106 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนมาอย่างลงตัวสำหรับการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้น การประหยัดน้ำมันก็ยังคงเป็นจุดแข็งของ Vios เช่นเคย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบช่วงล่างให้เกาะถนนและนุ่มนวลยิ่งขึ้น เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญ Toyota Vios 2025 จึงมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เฉพาะในรุ่นสูง ที่รวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองหลังและระบบควบคุมการทรงตัวที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Vios 2025 คือความคุ้มค่าคุ้มราคาแม้จะเป็นรถยนต์ระดับเริ่มต้นแต่สิ่งที่ผู้ขับขี่ได้รับนั้นเกินความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่จัดเต็ม ความสะดวกสบายภายในรถและรูปลักษณ์ที่ไม่แพ้รถระดับสูง ราคาเริ่มต้นที่คาดว่าไม่เกิน 700,000 บาททำให้ Vios 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากในกลุ่มรถยนต์ซีดานขนาดเล็ก Toyota Vios 2025 ยังเน้นในเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่ให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 มีการปล่อยคาร์บอนต่ำประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิม และยังรองรับน้ำมัน E20 อีกด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ใช้งานในไทยให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคปัจจุบัน สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ครบครัน ทั้งดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบความปลอดภัยจัดเต็มและราคาคุ้มค่า Toyota Vios 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปีนี้ รถคันนี้ไม่ใช่แค่ซีดานธรรมดา แต่เป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวัน และความรู้สึกภูมิใจเมื่อได้ครอบครอง อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆและอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปรีวิวเต็มๆของ Toyota Vios 2025 ซีดานที่ทำให้ทุกคนต้องช็อกกับความเหนือชั้นของมัน